ดูชีวิตในเมืองหนาวนะคะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงตรง ดูรถที่ไม่ได้ขับออกนะคะ จอดอย่างเดียว มีผู้ชมหลายท่านนะคะ ถามมาว่า อยู่ในเมืองหนาว โอ้ มันมืดจัง <laughs> อยู่ยังไง วันนี้อุณหภูมิติดลบ อาทิตย์นี้นะคะ ติดลบ 10 ถึงติดลบ 20 ค่ะ เราออกนอกบ้านได้บ้างเล็กน้อยนะคะ ส่วนในตัวบ้านทุกบ้านทุกที่อยู่อาศัยจะมีเครื่องทำความอุ่นอัตโนมัติ และเราจำเป็นจะต้องมีเครื่องทำความอุ่นค่ะ ส่วนถ้าเราออกมานอกบ้านแบบนี้เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายต้องอุ่นจริงๆค่ะ ไม่มีถุงมือแบบนี้คือผิดนะคะ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันเดินอยู่แบบนี้อยู่ได้ไม่นานเกิน 15 นาทีค่ะทุกคน ช่วงนี้พระอาทิตย์ขึ้น 10 โมงครึ่งตกบ่าย 2 ครึ่งค่ะ ช่วงเวลาของแสงสว่างสั้นมาก ตอนนี้เป็นเวลา 3 โมงครึ่งนะคะ เรากำลังไปที่ห้างค่ะ แสงอาทิตย์ตอนเย็นสวยมากๆเลยค่ะ แต่เรายังใช้โปรแกรมถ่ายรูปไม่ดีเท่าไหร่นะคะ ต้องขอเวลาไปศึกษาให้ทุกคนได้ชมคลิปสวยๆเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ พามาห้างนะคะทุกคน อุณหภูมิข้างนอกคือมันหนาวมาก ถ้าเรามาจอดรถใต้ห้างแบบนี้ รถเราจะอุ่นขึ้นนิดหน่อยนะคะ ก็ถือโอกาสพาทุกคนมาเดินห้างซะเลยค่ะ เอารถมาอุ่นค่ะทุกคน ไม่งั้นมันจะหนาวจนแบบเครื่องยนต์มันเคยเสียมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ประสบการณ์ของเราเองค่ะ บริเวณที่จอดรถใต้ห้างค่ะ
Same, same, same.
Normal store. Bara sitter här. Kanske. Grönsaker är här, men de har inte alla dagar, bara söndagen. ไป
Ska vi in och titta?
Ja.
Då väntar jag här.
โอเค
Jag tittar till jag sett allt.
โอเค
Det var en grönsak.
ไปดูพริกในร้านไทยกันนะคะทุกคน พาทุกคนมาที่ร้านไทย ร้านเอเชียอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ไม่ไทยซะทีเดียวนะ เราต้องการแค่ อันนี้เป็นข้าวสารไทยนะทุกคน ข้าวสารไทยอยู่ในร้านไทย ในร้านฝรั่งแทบจะไม่มีข้าวสารไทยแล้ว เราต้องการแค่พริกค่ะ ไม่มีอ่ะ เราไม่มีพริกสด โอเคค่ะทุกคน พาไปดูอีกรอบนะ มีขนมทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็มีซอส ซอสของไทยคือมีทุกอย่างเลยที่สำคัญ มีปลาร้าทุกยี่ห้อเลยค่ะ อันนี้เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะ ดีมากเลยวันนี้ไม่เปิดเพลง อันนี้เขาเพิ่งเปิดนะคะ ดีใจมากเลยค่ะ เราจะได้มีแบบซอสไทย อาหารไทย เครื่องของแห้งนะคะ เรียกว่าของแห้งเนาะ มีทุกอย่างเลยค่ะ ของแห้งของไทยๆ ไปดีกว่า เราอยากได้แค่พริกสดนะคะ ไม่มีพริกสดก็จบกันเลย ออกไปที่สามีค่ะ คนที่สนับสนุนทุกอย่างนั่งรอ นี่ไงที่เราชอบเมื่อกี้เราเดินมาไม่ถึงตรงนี้นะคะ ปลาหมึกแห้งค่ะทุกคน ของโปรดของเรา เราต้องมาเดินตากอากาศในห้างนะคะ อากาศในห้างไม่เย็นเหมือนเมืองไทยนะทุกคน อากาศจะอุ่นค่ะ อยู่ที่ 22-25 องศา ข้างนอกคือหนาวมาก ต้องใช้เวลาอยู่ในห้างประมาณ 2 ชั่วโมงเพื่อให้น้ำแข็งที่รถละลายออกให้หมดนะคะ ก็เป็นการถนอมรถอีกอย่างหนึ่งค่ะ เพราะว่าที่จอดรถใต้ห้างจะอุ่นนะคะทุกคน ก็เลยพาทุกคนชมร้านขายรองเท้า ร้านขายของในห้างที่นี่สวีเดนนะคะ ตามด้วยร้านขายเสื้อผ้านะคะ ตรงนี้จะเป็นพวกชุดกันหนาว ชุดออกกำลังกายค่ะ ก็ชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน ที่เมืองนอกมีอะไรขายบ้าง เสื้อผ้าถือว่าเป็นสินค้าอุปโภคหลักที่มีการควบคุมทางด้านราคา ไม่แพงมากเกินไปนะคะ นี่คือร้านธรรมดาไม่ใช่ร้านแบรนด์เนมนะคะทุกคน เราสามารถหาซื้อเสื้อได้ในราคา 200 บาท 500 บาทก็มีค่ะ เสื้อกันหนาวที่เมืองนอกถูกกว่าที่เมืองไทยเยอะเลยค่ะ สำหรับคนที่จะมาเที่ยวยุโรปนะคะ แนะนำเลย มีเสื้อกันหนาวมาแค่ตัวเดียวพอ แล้วเดี๋ยวมาหาซื้อเอาที่ห้างแถวนี้ แล้วก็มีการลดราคาบ่อยมากๆเลยค่ะ ถูกกว่าเมืองไทยเยอะเลยจ้า แล้วที่สำคัญนะคะ เสื้อกันหนาวคือกันหนาวที่เหมาะกับสภาพอากาศติดลบ สภาพอากาศจริงของที่นี่ค่ะ ส่วนเราชอบมากคือเดินดูในโซนขายชุดเดินป่านะคะ อยากได้ทุกสีเลยทุกคน แต่ว่าต้องตัดใจของเรามีอยู่ประมาณ 4-5 ชุดก็ถือว่าเยอะแล้วค่ะ ชุดเดินป่า แล้วก็ที่สำคัญอพาร์ตเมนต์เรามีที่เก็บเสื้อผ้าน้อยมากๆเลยค่ะ เวลาจะซื้ออะไรเพิ่มต้องตัดใจทิ้งของเก่าก่อนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ขี้งกรักของไม่ค่อยทิ้งของด้วยค่ะ ใช้จนคุ้ม จะใช้จนขาดถึงจะซื้อใหม่นะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนขายพวกอุปกรณ์และก็ เสื้อผ้าสำหรับเดินป่าผจญภัยตกปลาอะไรแบบนี้นะคะ ล่องเรือดูสิ เราอยากได้เนาะ อยากได้ทุกสีเลยทุกคน อันนี้เป็นอย่างเดียวที่สามีไม่ตามใจนะคะ คอลเลกชันในการเดินป่า แต่เขาเหมือนจะดีนะ สามีซื้อหมวกเดินป่าค่ะ ของเขานะคะ ส่วนของเราต้องคงคอนเซปต์มาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ ส่วนชุดเดินป่า เราอยากมีทุกสีทุกคน มันเยอะเกินเนาะ ตอนนี้มีกางเกง 5 ตัวแล้วนะคะ 5 สีไปแล้วค่ะ พาทุกคนมาชมจ้า สีสันก็จะแจ่มๆสะท้อนแสงนะคะ อุ้ยกางเกง399 400 1,200 บาท กางเกงเดินป่า สีเขียวเรามีแล้วนะคะ สีเขียว สีอิฐเรามีแล้ว สีดำ2ตัวค่ะ อยากได้สีแดงไปใส่กับสีแดงเนาะ เป็นชุดแดงเลยค่ะ ต่อกันที่ร้านขาย อาหารค่ะ สามีซื้อน้ำนะคะ ส่วนเราชม ครับ อ๋อ โอเค
Behöver vi något kött eller någonting?
Vet ikke om kjøtt. Du ser i morgen vi äter.
Ja.
Vad heter
Kassler.
Ja.
Kan ta kassler över isen.
อ่าฮะ
Ja, det blir det.
Snart jag hungrig, jag tror.
I kaffe.
Ja. Syrup kaffe.
Ja.
Ja. Du dricker söt kaffe. Jag dricker svart kaffe.
Men den här var bra, va?
Vet ikke, jag aldrig pröva. หลังจากเดินมา 2 ชั่วโมงนะคะ บอกสามีว่าเธอฉันหิวแล้วนะ สามีบอกหิวอีกแล้วเหรอ
Ska vi prova så?
เราจะไป ซื้ออะไรกินที่แมคโดนัลด์ก่อนที่เราจะกลับบ้านนะคะ
Ja, du kan.
พาไปดูความหนาว ความหนาของหิมะค่ะทุกคน แมคโดนัลด์แวะซื้ออะไรอุ่นๆกินค่ะ เสร็จแล้วกลับบ้านกันค่ะทุกคนก็ได้เวลาแล้วนะคะ ช่วงนี้คือมันหนาวจัดมาก เราจำเป็นจะต้องออกจากบ้านทุกวันนะคะ เพื่อขับรถให้เครื่องมันอุ่นละลายน้ำแข็งนั่นเองค่ะ ส่วนพรุ่งนี้จะได้ไปเที่ยวที่ไหนก็ติดตามรับชมนะคะ ตอนนี้เราต้องกลับบ้านกันค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ กินแฮมเบอร์เกอร์ระหว่างทาง เสร็จแล้วมาต่อด้วยขนมจีนค่ะ กินอาหารฝรั่งแล้วไม่แล้ว ไม่อยู่
Nej!
<laughs> ไม่อยู่ท้อง <laughs> อ๋อ jag har en ägg alltså. Vilken min ägg. <laughs> ต้องตามด้วยเผ็ดๆค่ะ มีคนแซวเราว่ากินอีกแล้วเหรอด้วยนะคะ ภารกิจสำหรับวันนี้ก็จบเท่านี้ทุกคน เพราะว่าหน้าหนาวเราไม่ได้ทำอะไรเยอะค่ะ ไม่ได้ออกไปไหนเยอะนะคะ ขับรถออกไปให้อยู่ใต้แอร์ เอ้ย ใต้ห้างให้น้ำแข็งละลายค่ะ มันจะเกาะหนามาก เพราะอุณหภูมิ-15 องศา
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่นี่ มาดามบ้านนาสวีเดน ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน